สวัสดีครับ ผมเอก Docycling นะครับ วันนี้ผมพามาชม Fox Float RP ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้พิเศษหน่อยตรงที่เจ้าตัวนี้เนี่ย มีอาการ อะไหล่ภายในหักเสียหายนะครับ ก็คือเจ้าน็อตตัวนี้นะครับ เจ้าน็อตตัวนี้เนี่ย ทำหน้าที่แบบนี้ครับ ถ้าเราดูโช้คนะครับ ปกติจะประกอบกันเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงเจ้าตรงหัวเนี่ย ก็จะมีพิสตันนะครับ หรือลูกสูบเนี่ย ประกอบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเจ้าน็อตตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ เจ้าตัวน็อตตัวนี้หัก นะครับ ตัวนี้คือตัวเก่าที่หักนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวใหม่ที่ลูกค้ากึ่งมาให้นะครับ เอ่อถามว่าหักได้ไง สาเหตุส่วนใหญ่ของการหักนะครับ ของของน็อตตัวนี้ เกิดจากปล่อยให้น้ำมันรั่วนะครับ ซึมออกจนหมด แล้วก็ไม่มันทนั้น ทีนี้ลูกสูบ ไอ เอฟ พี ด้านในนะครับ ที่เป็นสีขาวเนี่ย ก็ลอยขึ้นมาสูง นะครับ เมื่อน้ำมันมันหมดแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรคั่นกลาง ลูกสูบอะลอยขึ้นมาสูง ข้างใต้นี้แรงดันมหาศาลนะครับ สามสี่ร้อย ครับ หลังจากที่ลูกสูบลอยขึ้นมาแล้วเนี่ย เจ้าหัวน็อตตัวนี้ก็จะปะทะกัน เดี๋ยวผมลองเอาตัวใหม่ทำให้ดูนะครับ เนี่ยจะปะทะกันอย่างนี้นะครับ ปุ้ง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 อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็คราบ คราบไคลจากตัวซีลแล้วก็ตัว ลูบริแคนที่แห้งไปนะครับ ก็จะเริ่มกัดกร่อน นะครับ เจ้าตัวน็อตตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายก็จะหักนะครับ นอกจากกัดกร่อนตัวน็อตตัวนี้แล้วนะครับ พวกซีลต่างๆเอ่อพวก เขาเรียกว่าชิมต่างๆนะครับ ก็จะเสียหายไปด้วยนี่นะครับ ดูคราบนะครับ เนี่ยเป็นสนิมหมดเลย เสียหายนะครับ แล้วก็มี บิดด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็คงจะเริ่มทำความสะอาดแล้วแงะออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ ว่า จะทำอะไรกันได้แค่ไหนนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ เจ้าตัวนี้เนี่ย จากสภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เราก็ไม่ควรจะปล่อยไว้นาน เพราะว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งตัวสำคัญที่ถ้าเสียหายแล้วกึงไม่ได้ แล้วก็ สั่งอะไรยากมากด้วย คือเจ้าเข็มตัวนี้นะครับ เข็มตัวนี้เนี่ยจะอยู่ข้างในแบบนี้ นะครับ อยู่ข้างในแบบนี้ ถ้าเข็มเจ้าชิ้นนี้เนี่ยหักเนี่ย แย่เลยครับ หาซื้อใหม่ยากมากต้องสั่งจาก จาก Fox เท่านั้น ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนั้น เพราะหัวเขาเนี่ยครับ จะมีลักษณะพิเศษต่างกันอยู่ สองสาม แบบนะครับ ไอแบบนี้ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันจะมีแบบที่เป็นเหมือนมีบ่า taper นะครับ แล้วจีบๆนะครับ ตัวนั้นนะคงกลึงไม่ได้เพราะมันเล็กมากนะครับ แล้วก็เจ้าจริงๆ เจ้าชิ้นนี้เองเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ปกติถ้าผม มันหักแบบเนี้ย ผมจะออเดอร์อะไรมานะครับ ยกเว้นว่า หาไม่ได้หรือลูกค้าประหยัดเงินแล้วก็กึงส่งมาให้ อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าสั่งนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยช่วงโควิดแบบเนี้ย สามเดือนขึ้นแน่นอนครับ เหนื่อยครับ ตัวนี้ ที่เราพยายามจะไม่กลึงกันเอง เพราะว่า บ่าเนี่ยนะครับ ถ้าเราลองดูดีๆเนี่ย บ่านะครับ มันจะมนไม่เหมือนกัน อย่างตัวใหม่เนี่ยสังเกตว่ามน ตัวนี้ทำมาดีนะครับ ผมถือว่าทำมาดี มันจะมน กว่า ตัว original นะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีปัญหาว่า แกนในที่เป็นตัวสร้างสร้างแรง rebound ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ชิ้นชิ้นเล็กนี้นะครับ จะมีอีกชิ้นหนึ่งซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับ ชิ้นเนี้ย จะมาลงประกบบนบ่าเนี้ย นะครับ แล้วไม่พอดี พอไม่พอดีแล้วเนี่ย มันก็จะมีอาการ system fail คือน้ำมันมัน leak ได้นะครับ ถ้าน้ำมันมัน leak เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย แรง rebound จากเคยสร้างได้ ร้อยอาจจะลดเหลือ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ทรงที่มันครอบกันแล้ว เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ซีลสนิทนะครับ รวมถึงรูในนะครับ สังเกตได้ว่ารูในตัวเก่าเนี่ยจะเล็กกว่า ตัวใหม่ จะใหญ่กว่า โอเค เราสามารถใส่แกน แกน compression ตัวนี้นะครับ เข้าไปได้ แต่ว่า ตรงปลายเนี้ยเราก็ไม่รู้อีกนะครับ ว่าบ่าข้างในเนี่ยจะมีร่องแบบ taper อะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเขามีการดีไซน์ร่อง taper อะไรไว้เนี่ยเพื่อให้เราเข้ารับกับโค้งของหัวเนี่ยนะครับ แต่เราทำมาเป็นแบนๆเนี่ย แน่นอนครับ มันย่อมปิดไม่สนิทเหมือนพวกของ original นะครับ อันนั้นก็จะทำให้ compression เนี่ย ออกไปในแนวทำงานไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะ fail ได้อีก แต่ส่วนใหญ่อะโช้คลักษณะแบบนี้ที่ทำมานะครับ หมายถึงว่าเสียหายแบบตัวชิ้นนี้แล้วก็ทำมาเนี่ย compression ยังจะทำงานได้ ดีระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแหวน ที่รองข้างใต้เนี้ยหายไปกี่วง นะครับ อย่างตัวนี้เดี๋ยวผมคงต้องทำความสะอาดและแกะมาดู ถ้ามันครบ ก็โอเค ถ้าไม่ครบแล้วสปริงหักด้วยเนี่ย โหยากครับอันนี้ เดี๋ยวผมก็ต้อง สร้างสปริงขึ้นมาใหม่ เพื่อสำหรับใช้งาน แต่สปริงที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย ค่า K มันก็จะไม่เหมือนกับของ original นะครับ เมื่อค่า K ไม่เหมือน แน่นอนมันมีสองอย่างครับ ไม่แข็งไป ก็อ่อนไป โช้คก็จะเหมือนกัน ไม่แข็งไปก็อ่อนไป เพราะว่า สปริงตัวเนี้ย มันมันดัน ดันเข็มเนี้ย ได้ไม่ ดีเท่าเดิม จะอ่อนหรือจะแข็งเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อต่อดัม damper ของโช้คไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะค่อยๆไล่ประกอบดูว่า ตัวนี้ ผลออกมาจะเป็นยังไง แต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยแน่นอนเลยว่า rebound น่าจะ ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะได้ขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ คนกลึงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาไล่ดู มันอาจจะดีก็ได้ แต่ว่า โดยส่วนใหญ่ที่ทำมาแล้ว จะไม่ร้อยครับ จะได้ประมาณแค่ เจ็ดสิบ เคยแย่ที่สุดได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาว่าโช้คเริ่มน้ำมันรั่วแล้วเนี่ยนะครับ อย่าปล่อยไว้ครับ ผมเจอแบบนี้อาการเนี้ยลูกสูบ ไอ เอฟ พี มง น็อตเนี่ย ผมเจอเยอะมากครับ ตั้งแต่ทำมานี่มีเกิน ยี่สิบ ตัว นะครับสำหรับรุ่นหน้าตาแบบนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี สองสาม ซี ที ดี มีอาการเดียวกันหมด นะครับ โอเค เดี๋ยวก็ลองมาไล่ประกอบทำความสะอาดดูครับ นี่นะครับ แหว่งเต็มเลย ปีกนอกก็แหว่ง ตรงนี้ก็แหว่งนะครับ ตะกี้ใช้แค่ แปรงสีฟันเนี่ยนะครับ ปัดปัดออกนะครับ แตกเลย แต่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็น backup ตัวนอกได้อยู่นะครับ แค่แค่ประคองไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ขัดยากมาก ถ้าเกิดมีลักษณะกร่อนแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็น backup ตัวนอก จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดตัวนี้ครอบไม่สนิทเราก็ต้องยังใช้ตัวนี้เป็น backup ตัวนอกอยู่นะครับ สงสัยผมจะต้องหาอะไหล่เก่าที่มีอยู่มาใส่เขาไปนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็มีอาการแตกนะครับ สงสัยจะใช้แปรงทองเหลืองไม่ได้เลย หลังจากนี้จะได้ใช้ได้แค่แปรงสีฟันอ่อนๆนะครับ ว้าย กร่อนมาก นี่นะครับ กร่อนไหม ไปอีกนะครับ อันนี้คงต้องหยุดขัดแล้ว ไม่ได้นะครับ เพราะจริงๆตัวนี้เป็นส่วนสำคัญอยู่นะครับ อืมครับ ผมก็ไปหาพาที่ผมมีอยู่นะครับ ปรากฏว่ารูในใหญ่กว่าก็ใช้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคงต้องประกอบกันไปตามนี้เลยนะครับ ขัดก็ไม่ได้แล้ว ยิ่งขัดยิ่งผุยิ่งกร่อน นี่นะครับ ถ้าถ้าเจออาการโช้คน้ำมันรั่วนะครับ อย่าปล่อย ถ้าปล่อยแล้วเป็นอย่างนี้นี่ เรื่องใหญ่ครับครับ ตอนนี้เราก็แกะออกมานะครับ โดยการเรียงของมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวเล็กอยู่ข้างใน เอ่อ ตัว ตัวขนาดกลางอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะ ตัวนี้คือตัวสร้าง rebound ที่ผมบอกนะครับ จะต้องมาครอบกับตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้จะสอดเข้าข้างใน แต่บางตัวบางรุ่นเนี่ยจะจะอมไปข้างนอกนะครับ มันมันก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ของเขาจะพอดีถ้าเทียบกับของเราตัวใหม่นะครับ เรียบร้อยครับ มีอาการหลวมเยอะเลย เราต้องทำใจไปนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยปล่อยให้น้ำมันพร่องแล้วก็เป็นสนิมแล้วก็เนี่ยครับสภาพแบบที่เห็นตะกี้ตอนแกะออกมาเนี่ยนะครับ แกะยากมาก ติดนะครับ เดี๋ยวคงต้องขัดแต่ไม่รู้จะได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มือลูบเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่ามันสาก นะครับ แต่ถ้าเราขัดมากปุ๊บ รั่วอีกครับ นี่อีก หัวเทศนะครับ ก็ ไว้ดูเป็น อุทาหรณ์นะครับ อย่าปล่อยให้ พังขนาดนี้นะครับ โอเค เริ่มทำงานกัน ก็จะโอลิงออกไปหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับ